Hello, good afternoon for everyone. Welcome back again in English class by Teacher Om. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษของเราก็พบกันในวันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับชั่วโมงที่ 4 นะคะ เวลา 11 บ่ายโมงตรงถึงบ่าย 2 นั่นเองนะคะ ก็เนื้อหาของเราวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหาในหนังสือเรียนสมายหน้าที่ 83 เปิดมาก็จะมาเจอเนื้อเรื่องนะคะ ตอนที่ 3 เขาบอก read and complete the chart นะคะ ให้มาอ่านแล้วก็ดูชาร์ตให้มันสมบูรณ์นะคะ Tina Thompson is a famous tennis player แน่นอนพูดถึงทีน่าทอมสันเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการเล่นกีฬาเทนนิสนั่นเองนะคะ She is 16 years old หล่อนมีอายุ 16 ปี Every day she get up at 5 o'clock ทุกวันนั้นเด็กหล่อนก็จะตื่นนอนในตอนตีห้า in the morning นะคะ ในตอนเช้า and go to the tennis court ก็ไปที่สนามเทนนิสนะคะ She plays tennis for 2 hours นะคะ หล่อนก็เล่นกีฬาเทนนิสประมาณ 2 ชั่วโมงต่อวัน At 7 o'clock she go home to have breakfast. 7 โมงก็จะกลับมาทานอาหารเช้า She has milk, bread, eggs and oranges ก็จะมีนม มีขนมปัง มีไข่นะคะ แล้วก็น้ำส้มนั่นเองสำหรับการกินอาหารเช้าของหล่อน ต่อมา at half past eight นะคะ8โมงครึ่ง she meet her manager หล่อนก็จะพบผู้จัดการนะคะ at the sport club ที่สนามที่ส่วนของกีฬานะคะ เป็นคลับกีฬานะคะ They run for an hour นะคะ ก็จะเป็นพวกเขาก็จะมีการวิ่งต่อชั่วโมง At 10 o'clock ก็จะมี 10 โมงนะคะ Tina go to school ทีน่าถึงจะไปโรงเรียน She got math, science, English, art and music หล่อนก็จะได้เรียนวิชาคณิต วิทย์ อังกฤษ ศิลปะ และดนตรี She has lunch at the cafeteria ก็จะมีมื้อเที่ยงที่โรงอาหาร In the afternoon ช่วงบ่าย Tina leaves school early and go to the tennis court หลังจากเลิกเรียนแล้วทีน่าก็ยังต้องกลับมาที่สนามเทนนิส She play tennis for 2 hours ในที่นี้หล่อนก็จะต้องกลับมาซ้อมเทนนิสอยู่ 2 ชั่วโมงเหมือนเดิม In the evening Tina does her homework นะคะ ในที่นี้แค่ช่วงเย็นทีน่าถึงจะกลับไปทำการบ้านของหล่อน and then watch television or visit friends หลังจากนั้นก็จะมีการดูทีวีหรือไม่ก็ไปเที่ยวหาเพื่อนบ้าง At half past eight 6โมงครึ่งนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ half past eight ในที่นี้ขออภัยก็จะเป็น2ทุ่มครึ่งนะคะ ในที่นี้ทีน่า go to bed นะคะ ก็ไปที่เตียงแล้วก็ she has to get up early tomorrow หล่อนก็จะมีการที่จะต้องเร่งตื่นนอนตอนเช้าแต่เช้าเลยนั่นเอง ในที่นี้ก็คือถ้าเป็นตารางนะคะ ก็จะมีการเขียนตาราง in the morning ทีน่าทำอะไรบ้าง during the day ระหว่างวันทำอะไรบ้าง แล้วก็ in the evening มีอะไรบ้างคำตอบก็จะได้เป็นลักษณะนี้อย่างที่เมื่อกี้เราได้อ่านมาก็จะเป็น morning นะคะจะเป็น get up and go to the tennis court ต่อมาก็มี play tennis แล้วก็มี has breakfast ในช่วงเช้า ต่อมา during the day ก็จะเป็น meet the manager แน่นอนว่าพบกับผู้จัดการ go to school ไปโรงเรียน has lunch at the cafeteria ก็มีอาหารมื้อเที่ยงที่โรงอาหาร leave school and go to tennis court ก็เป็นออกจากโรงเรียนก็ไปที่สนามเทนนิสแล้วก็ play tennis นั่นเอง ต่อมาอันสุดท้ายก็เป็นในช่วงเย็นก็เป็น does homework แน่นอนทำการบ้าน watch television or visit friend ในที่นี้ก็ดูโทรทัศน์หรือว่าเที่ยวหาเพื่อนนะคะ แล้วก็สุดท้าย go to bed ก็คือเข้านอนนั่นเอง ก็จะเป็นตารางกิจกรรมของเขาได้ลักษณะนี้ค่ะ ในส่วนของหน้า 64 ของเรานะคะ วันนี้การบ้านก็ลองมาดูเนื้อหาของเรากัน ในส่วนนี้ก็จะให้มาดูลักษณะการถามคำถามนะคะ ซึ่งเราก็จะบอกว่า read ask and answer ให้ดูอ่านดูนะคะ แล้วก็ดูถามฝึกการถามตอบนั่นเอง ในที่นี้ก็จะมีตัวเรานะคะ พี่ชายนะคะ แล้วก็แม่ในที่นี้ แล้วก็มีกิจกรรมที่จะถามว่ามี play volleyball skateboard swim play ping pong แล้วก็ play baseball ในที่นี้กีฬามีทั้งหมด 5 อย่าง ถามว่าสามารถที่จะเล่นได้ไหม เขาบอกว่าเวลาที่จะใช้การถามคำถามว่าสามารถได้ไหม ก็ใช้ can ใช่ไหมคะ Can you play volleyball แน่นอนพูดถึง volleyball เราก็มาดู can you ถาม you ก็คือตัวเราเอง ก็เป็น me นะคะ ในที่นี้มาดูว่าวอลเลย์บอลเราสามารถเล่นได้ก็เป็น yes I can. Can your brother swim มาดูที่ your brother นะคะ พี่ชายนะคะ สามารถว่ายน้ำได้ไหมก็เป็น yes แน่นอนพี่ชายเป็นผู้ชายสรรพนามก็ต้องแทน he yes he can ต่อมา Can your mother play baseball แม่สามารถเล่นเบสบอลได้ไหม แม่ไม่สามารถเล่นได้ก็เป็น no she can't ก็คือแทนสรรพนามไป ถ้าแม่เป็นผู้หญิงก็ใช้ she แล้วทำการปฏิเสธก็เป็น cannot หรือ can't นั่นเอง เสร็จแล้วมาดูนะคะตอนที่ 5 เขาบอก look and compare ให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบ แน่นอนว่าเมื่อกี้เหมือนที่คุณครูอธิบาย Can you swim นะคะ คุณสามารถว่ายน้ำได้ไหม Can he play tennis? Can they dance? ในที่นี้ขึ้นอยู่กับประธานนะคะ ว่าจะต้องมีการตอบอย่างไร ถาม you แน่นอน Yes, I can นะคะ กรณีถาม he ก็เป็น Yes, he can ถ้าถาม they ก็เป็น Yes, they can ถามใครตอบคนนั้น ถ้าเป็นปฏิเสธก็เป็น No, I can't, No, he can't หรือ No, they can't นั่นเอง คราวนี้เขาบอก complete the sentences in the notebook ในที่นี้ notebook เขาบอกว่า can or can't are the same ซึ่งคำว่าสามารถหรือไม่สามารถนั้นก็คือ มันก็ไม่ต่างกันนะคะ ในที่นี้ก็คือจะมี I มี they มี he ในที่นี้ให้ดูการเปรียบเทียบนะคะ สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบกัน ได้ลักษณะตามที่คุณครูอธิบายตามโครงสร้างนี้เลยสามคนก็คือพูดถึงมี I ก็คือถาม you ตอบ I นะคะ ถาม he ตอบ he ถาม they ตอบ they นั่นเอง Now complete the sentences with can or can't ในที่นี้ก็เติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้คำว่า can หรือ cannot นั่นเอง หรือ can't นะคะ รูปย่อ ก็มีข้อที่ 1 Can you dance แน่นอนคุณสามารถเต้นรำได้ไหมก็เป็น Yes, I can. Can your sister skateboard? พี่สาวของคุณนะสามารถที่จะเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหม ในที่นี้ sister มี s มากกว่าหนึ่งแน่นอนว่าไม่ได้พูดถึงตัวเราก็เป็น No, they can't. ต่อมาข้อที่ 3 number 3 Can Tom speak English? Tom สามารถพูดอังกฤษได้ไหมก็เป็น Yes, he can สามารถพูดได้ แต่ที่นี้ก็คือดูประโยคแล้วว่ามันตอบรับเป็น yes นะคะ ก็แปลว่าต้องได้ ในที่นี้ถามทอมเป็นผู้ชายก็เป็นแน่นอนว่า he นะคะ ต่อมา number 4 Can Bill and Peter walk in space? Bill และ Peter สามารถที่จะเดินในอวกาศได้ไหม ในที่นี้เขาใช้คำว่า yes แน่นอนเหมือนเดิม พูดถึงพวกเขาก็เป็น they และตามด้วย can ต่อมา Can you play volleyball? คุณสามารถเล่นวอลเลย์บอลได้ไหม ในที่นี้บอก no ก็เป็น No, I can't สอดคล้องกันกับที่อธิบายเมื่อกี้เอง ค่ะ คราวนี้มาดูค่ะ Read and answer the question ให้อ่านแล้วก็ตอบคำถาม มาดูนะคะ กีฬามีทั้งหมด 5 อย่าง ฟุตบอล แบดมินตัน ปิงปอง วอลเลย์บอล เบสบอล มี 5 คน แฮร์รี่ เบ็ตตี้ แอนนา เบน มาร์ค พอพูดถึงว่าเขาสามารถทำกิจกรรมไหนได้บ้างไม่ได้บ้าง ข้อที่ 1 How many students play baseball? พูดถึงว่าเบสบอลนั้นมีคนกี่คนที่สามารถเล่นเบสบอลได้ one two three four แน่นอนว่า four students play baseball ต่อมา number two Does Ben play badminton? มาดูที่เบนนะคะ สามารถเล่นแบดมินตันได้ไหมเบนแบดมินตันไม่สามารถเล่นได้ก็เป็น No, he doesn't. ต่อมา number three Who doesn't play baseball?
พูดถึงว่าในเบสบอลใครไม่สามารถเล่นได้ก็เป็นคนเดียวก็คือ Betty doesn't play baseball Betty ไม่สามารถเล่นได้ตามที่เห็นแล้วนะคะ ต่อมา number four what does Betty play Betty มาดู Betty สามารถเล่นอะไรได้บ้าง Betty play นะคะแบดมินตันแน่นอนปิงปอง and ปิงปองนะคะ สามารถเล่นแบดมินตันและปิงปองได้ สุดท้าย number five what does Harry play Harry สามารถที่จะเล่นอะไรได้บ้าง ก็เป็น she play Harry เป็นผู้หญิงเนาะ ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงก็เป็น she play football volleyball and baseball นั่นเอง ก็ดูไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการตอบ พยายามที่จะดูชื่อคนแล้วก็พยายามดูว่าคำถามถามอะไร ก็ตอบตามนั้นค่ะต่อมา number seven ในส่วนของข้อที่ 7 Write about Jane Parkin พูดถึงว่า Jane Parkin ในที่นี้เขาจะมีบัตร information card ข้อมูลบัตรนะคะ ก็เป็น name Jane Parkin country Australia แล้วก็อาชีพ teacher คุณครู like ก็จะเป็นร้องเพลง and ดูหนังนะคะ and film sport tennis นะคะ เล่นได้ ก็ swimming ว่ายน้ำได้ แต่ไม่สามารถเล่นแบดมินตันได้ ก็มาพูด This is Jane Parkin she lives in Australia แน่นอนเห็นแล้ว She is a teacher แน่นอนว่าหล่อนเป็นคุณครู She likes song and film หล่อนชอบที่จะร้องเพลงและก็ดูหนังนั่นเอง She can play tennis and swim นะคะ หล่อนสามารถที่จะเล่นกีฬาเทนนิสแล้วก็ว่ายน้ำได้ but she can't play badminton หล่อนไม่สามารถที่จะเล่นกีฬาแบดมินตันได้ คราวนี้ English sound ก็จะไม่มีอะไรค่ะ listen pin bin ในที่นี้ก็เสียง e นะคะ p b ในที่นี้ก็วงกลมก็จะตามนี้เลย pie p pear ไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะไม่ได้เสียง p ต่อมา by ก็เป็น b by ในที่นี้ออกเสียง bin ในที่นี้ก็จะได้แค่เสียงคำว่า bear อย่างเดียวนะคะก็วันนี้ก็หมดเวลาของเราอีกแล้วนะคะ ยังไงก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็ see you next time. With love for everyone. Bye bye.